นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องการปรับเปลี่ยนทัศนคติเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งข้อความทวิตจาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าการปรับเปลี่ยนทัศนคติควรจะเป็นสิ่งที่น่าเฉลิมฉลองไม่ใช่น่าเยาะเย้ยแสดงถึงรูปแบบของความสำเร็จรูปแบบหนึ่งไม่ใช่ความล้มเหลวแต่อย่างใด และผมก็ชอบข้อความทวิตนี้มากเพราะข้อความทวิตนี้มาย้ำเตือนอยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือถ้าเกิดสมมติเราไม่เข้าใจชีวิตว่าชีวิตนั้นกำลังสอนอะไรเรามันทำให้เราเพิกเฉยไปโดยปริยายสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดเราต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อย่างยิ่งยวดไม่มีใครเลยในชีวิตที่ต้องการความทุกข์โดยส่วนเดียวเราต้องการความสุขเราแสวงหาความสุขโดยให้เราหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วชีวิตประจำวันเนี่ยมอบความสุขให้กับเรามากมายมหาศาลผมนั้นชอบตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรารับได้หรือเปล่าทำไมเราถึงเลือกสิ่งสิ่งนี้มันเป็นเพราะอะไรกันแน่และทำไมบางครั้งเราไม่กล้าตัดสินใจเรากลัวอะไรอยู่เรากลัวความเป็นจริงหรือแม้กระทั่งเรากลัวสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราพิจิตหรือทำนายอนาคตได้เราคงจะไม่กลัวไปมากกว่านี้แต่แน่นอนชีวิตนั้นให้ความท้าทายกับเราให้สิ่งที่มันเหมือนประมาณว่าโอ้โหสิ่งที่เราเป็นทุกๆวันนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนและการถอนรากถอนโคนเนี่ยปฏิรูปปฏิวัติอะไรก็ตามแต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆตัวเราเองนิสัยของเราความคิดของเรารวมไปถึง attitude และทัศนคติก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในยุคสมัยนี้และต่อไปอย่างอนาคตด้วยเฉกเช่นเดียวกันผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากเรามองไปในแง่มุมเดียวเรามองเห็นแค่ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเหมือนเราทำลายอัตลักษณ์แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินคำว่าให้รักษาความเป็นตัวเองเอาไว้สิ่งนี้นั้นมีหลาย layer มีหลายเลเวลที่เราต้องเล่นและเราต้องทำความเข้าใจกับมันอย่างยิ่งยวดนั่นหมายความว่าความเป็นตัวเองเป็นได้แต่ต้องรักษาความเป็นตัวเองในชั้นเชิงที่เรานั้นเป็นตัวเองจริงๆอย่างเช่นเราเป็นตัวเองในแง่มุมที่ดีเราควรรักษาสิ่งนี้ต่อไปและอีกในแง่มุมหนึ่งนั่นก็คือถ้าเกิดสมมติเราเป็นตัวเองในแง่มุมที่ไม่ดีเราอาจจะควรจะต้องปรับเปลี่ยนและควรจะต้องขัดเกลาสักนิดนึงว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าเรานำติดตัวไปจะมีคนรับได้รวมไปถึงตัวเราเองเนี่ยจะรับผลที่ตามมาได้หรือเปล่าสองสิ่งนี้เป็นสองสิ่งที่เราต้องสังเกตแล้วก็เรียนรู้ไปกับมัน บางครั้งเนี่ยชีวิตเราก็มักจะให้แง่มุมเดียวเสมอ อย่างเช่นฉันเป็นแบบนี้ฉันไม่ยอมเปลี่ยน กับอีกคนนึงก็คือฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอ ปรับจนฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแล้ว ทำลายอัตลักษณ์ตัวตนจนเกินพอดี รวมไปถึงรักษาจุดยืนที่มั่นเนี่ยจนกลายเป็นว่าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ถ้าเกิดสมมติเราสังเกตให้ดีๆนั่นก็คือความพอดี ความสมดุลนั่นแหละคือทางออก เราต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตก็มักจะรุดหน้าไปยังทิศทางที่ดีขึ้นตามมา ถ้าชีวิตของเราไม่ถูกปรับเปลี่ยนไปในวิถีทางที่ดีขึ้น หรือว่าการเลือกทิศทางไปยังทางความดี เราจะไม่สามารถมีความสุขกับชีวิตที่เลือกได้เลย จริงๆแล้วชีวิตที่เราเลือกกันทุกๆคนเนี่ยมันก็คล้ายๆกันกับว่าเราเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นความจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติความจริงหรือธรรมชาติมันบ่งบอกว่าเรานั้นควรจะปรับเปลี่ยน เราก็จงต้องปรับเปลี่ยนตัวเองในทุกๆแง่มุม ในสิ่งที่ธรรมชาตินั้นย้ำเตือน ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีสัญญาณจากธรรมชาติกันทุกคน เพียงแต่แค่เรารับรู้จากสัญญาณเหล่านี้ได้มากน้อยเพียงใด เราเพิกเฉย เราเงี่ยหูฟัง รวมถึงสดับตรับฟังสิ่งเหล่านี้มากน้อยเพียงใดจริงๆ การใส่ใจการนำเข้ามาเพื่อเรียนรู้และต่อยอดพัฒนา เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวัน พักหลังนี้ผมพยายามใช้คำว่าชีวิตประจำวันบ่อย เพียงเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติเราเยาะเย้ยหรือว่าเย้ยหยันในสิ่งที่เรียกว่าการปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเอง สิ่งนี้จะทำลายชีวิตของคุณในอนาคตและในระยะยาว แต่เราลองปรับเปลี่ยนสักนิดนึงว่าการปรับเปลี่ยน mindset สักนิดนึง มันจะส่งผลทำให้สมการชีวิตเราดีขึ้นเลย ไม่มากก็น้อย แล้วผมก็ยังเชื่อมั่นเสมอว่าไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับตัวเราทุกๆคน ขอให้น้อมรับเรียนรู้ไปกับมัน ทุกๆปัญหามีทางออกจริงๆ เพียงเพราะว่าเรามีสติกับมัน พอเรามีสติสมาธิก็จะตามมา มันคือความตั้งใจมั่น สักพักปัญญาก็จะตามมาติดๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวไขปัญหาในอนาคตว่าเรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง จงเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เปลี่ยนได้ และจงเพิกเฉย รวมไปถึงละเลยในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ โดยเด็ดขาด การยินดีรวมไปถึงเฉลิมฉลองกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง ย่อมก่อเกิดประโยชน์มากกว่าโทษในระยะยาว ชีวิตจึงไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัว ถ้าเกิดสมมติว่าเราเฉลิมฉลองกับสิ่งที่มันเป็นคงเดิมอย่างเช่น ความสวยความรวย ความสำเร็จต่างๆ ผมเชื่อว่าโอเคมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นทิศทางที่ดีเราควรเฉลิมฉลอง แต่แง่มุมหนึ่งที่ผมคิดว่าควรเฉลิมฉลองอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี habit ที่ย่ำแย่มากอย่างเช่น เป็น alcoholic เป็น tobacco addict หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่าเราเสพติดสิ่งสิ่งนั้นเยอะ เสพติดเหล้า เสพติดบุหรี่ เสพติดกาแฟ หรือว่ากาเฟอีนต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับมัน แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้น สิ่งใดก็ตามในชีวิตผมเชื่อว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเป็นเรื่องปกติเราเปลี่ยนแปลงและก็รับสิ่งนั้นมาเพื่อเรียนรู้กับมันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตถ้าเกิดสมมติเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงห้วงเวลานี้ก็จะหยุดนิ่งเราทุกคนก็จะไม่มีการพัฒนาหรือว่าตกต่ำไปมากกว่านี้แต่แน่นอนชีวิตเราไม่ต้องการแบบนั้นเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองเรียนรู้ว่าเออฉันสามารถทำได้อีกส่วนหนึ่งก็รู้ว่าฉันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนได้เช่นกันสิ่งใดก็ตามในชีวิตกำลังมาบ่งชี้ว่าเราทุกคนมีศักยภาพเป็นของตัวเองเราทุกคนมี energy and matter พลังงานและสสารที่ไหลเวียนอยู่รอบข้างตัวเราเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้พลังงานและสสารนี้ไปในแง่มุมใดเท่านั้นเองถ้าเราเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเราก็จะเล่นแร่แปรธาตุได้เก่งขึ้นพอเราปรับเปลี่ยนตัวเองได้เก่งและชำนาญเราก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมองมันว่าเออเราทุกคนเนี่ยกว่าที่เราจะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราจะต้องผ่านประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานรวมถึงผิดหวังมีความทุกข์ถาโถมเข้ามายังชีวิตของเราจนกระทั่งเราตกผลึกในชีวิตว่าเออชีวิตนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวเสมอไปต่อให้เราดีแค่ไหนเราก็ยังโดนด่าต่อให้เราแย่แค่ไหนสุดท้ายเราก็ต้องมาปรับชีวิตให้มันดีขึ้นอยู่ดีไม่ว่าทางใดทางหนึ่งจะดีหรือแย่มันไม่ได้สำคัญเท่ากับเรารู้และเรายอมรับผลในสิ่งที่ตามมาได้หรือเปล่าการปรับเปลี่ยนทัศนคตินี้จึงเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษก็เพียงเพราะว่าเรานั้นมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ปรับพอเรารู้ว่าการปรับปรุงนี้มันนำมาซึ่งสิ่งที่ดีและผลลัพธ์ที่ถูกต้องตามมาชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่พบเจอปัญหาใดๆแต่เป็นชีวิตที่อยู่กับปัญหาด้วยปัญญาไม่ใช่การหนีปัญหาไปทุกเมื่อเชื่อวันแล้วก็ต้องรับมือด้วยสติเมื่อสตินั้นมาทำหน้าที่ควบคุมเป็นตัวคุมเกมคุมวงว่าไม่ให้สิ่งเหล่านี้ออกนอกกรอบจนเกินพอดีเราก็จึงต้องแก้ปัญหาด้วยปัญญาเท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามให้เราขาดปัญญาเราก็จะสร้างปัญหาเพิ่มมากขึ้นตามมีหลายครั้งและหลายหนที่ผมสังเกตผู้คนในสังคมผมก็พยายามเล็งเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราควรปรับมากที่สุดนั่นก็คือเราไม่มีสติมากพอบางครั้งเนี่ยสติมันเป็นเหมือนตัวหยุดตัวดึงรั้งเหตุการณ์ว่าโอเคคุณหยุดคิดก่อนนะใจเย็นๆค่อยๆตั้งสติแล้วก็ค่อยรวบรวมสมาธิมากขึ้นว่าเหตุการณ์นี้มันจะแก้ไขด้วยวิธีการใด บางครั้งเหตุการณ์มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดสมมติมันเป็นในเรื่องของครอบครัวเราพ่อแม่เราพี่น้องเรานั่นเรารู้อยู่แล้วแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าคนเหล่านั้นเขาต้องการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเองเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเขาได้แน่นอนแต่เราต้องตระหนักรู้ให้ชัดเจนนะว่าสิ่งที่เราควรเปลี่ยนที่สุดคือตัวของเราเองเมื่อไหร่ก็ตามให้เราน้อมนำการส่งจิตออกนอกไม่เป็นผลที่ดีเรารวมจิตภายใน ลองสังเกตตัวเองแล้วว่าเออจริงๆแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ได้เลยเราเปลี่ยนแปลงว่าเราลองไปนั่งในใจเขาดูดีไหมว่าทำไมพ่อเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเขาถึงติดเหล้าทำไมเขาถึงชอบด่าคนอื่นสิ่งนี้แหละมันจะเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราเริ่มเข้าใจคนอื่นและเราก็เริ่มรู้จักตัวเองเราเริ่มรู้ว่าทุกคนเนี่ยก็มีปมปัญหาชีวิตไม่แพ้ไปกว่าเราบางคนก้าวข้ามผ่านไปได้บางคนก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าเรามีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสุดท้ายนี้ความสุขของชีวิตก็เนื่องมาด้วยความสำเร็จและความสำเร็จที่เราได้ในทุกวันคือการปรับตัวให้ชีวิตนั้นถูกทางมากขึ้นหน้าที่เราคือตั้งคำถามว่าอะไรคือทางที่ถูกต้องเมื่อทางที่ถูกต้องนี้มันเปรียบเสมือนการงมเข็มในมหาสมุทรเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้หรือว่าการเดินทางที่ไกลโพ้นนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเดินทางถูกแน่นอนถูกหรือผิดยากที่จะตอบได้แต่คำว่าถูกในความหมายก็คือคุณรู้ชัดว่าคุณกำลังบ่ายหน้ายังทิศทางใดนี่แหละคือทางที่ถูกสมมติคุณต้องการความสุขจริงๆขอให้คุณแนะนำตัวเองว่าคุณต้องสอบทานทางนั้นให้ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะใช้วิธีการใดคุณก็ต้องสอบทานมันอย่างละเอียดถี่ถ้วนจริงๆอย่าพยายามเพิกเฉยอย่าพยายามละเลยรวมไปถึงอย่าพยายามที่จะคิดว่าสิ่งสิ่งนี้จะดีเองตามธรรมชาติเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้การบ่มเพาะการรวบรวมพลังเพื่อหาจุดเดือดของตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตขอเวลาในจังหวะนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนหรือวัยชราเวลาที่เหลืออยู่เป็นวันที่สำคัญที่สุดใช้มันให้เกิดประโยชน์รวบรวมสติรวบรวมสมาธิและปัญญาเรียนรู้ว่าชีวิตประจำวันนี้สำคัญไม่แพ้ไปกว่าการเลือกทางเดินเลยขอให้เรารักษาวินัยทำต่อเนื่องถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราควรปรับเปลี่ยนอะไรค่อยๆถามตัวเองค่อยๆคุยกับตัวเองรวมไปถึงสนทนากับผู้รู้ผู้ที่เขาให้คำตอบให้คำปรึกษาได้ว่าเรานั้นควรจะมีสิ่งที่ปรับปรุงอะไรบ้างในตัวเองบางทีคนอื่นอาจจะเป็นกระจกได้มากกว่าตัวเราเองในแง่มุมหนึ่งขอให้เราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้วันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นและเป็นคนที่น่ารักต่อไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ